หลวงปู่ปานให้อันไหน
อันนี้พระพุทธเจ้าท่านให้ครับ
วางลงค่ะแล้วหลวงปู่ให้อันไหนแม่ชีให้อันไหนหยิบมาทีละชิ้นเลย
แล้ว อีก 2-3 วันต่อมา เจ้าแม่กวนอิมก็ ให้หอย
เอาออกมาให้ ลูก
ให้ลูกแก้วแล้วให้สตางค์ และ เหรียญ และกระดุมครับ
ทานให้หลวงปู่ดูสิลูกยกทาน
ฐานนี้
เขาบอกดูสิ อันนี้วางหลบจ้ะ เอ้าค่ะ
ราคาเจ้าที่หลวงปู่ปานให้แบงค์ร้อยแล้วก็ไปถวายสังฆทานด้วยนะลูก ที่ช่วยใครที่ตกนรกนะลูก
ทำอะไร
พ่อเพื่อนตายใช่ไหม
ตอนนั้น ได้ไปฝึกมโนมยิทธิ
เขาจะจับหลังให้ลูก ไปยืนได้เขาจับหลังให้ ไปชี้ของได้
ฝึกมโนมยิทธิที่ วัดโขงขาว
ไปจับไว้ยืนแล้ว
ซึ่งครูนฤมล พาไป พอ นั่งสมาธิ อยู่ครูก็พา ไป นรกพอตอนที่ถึงนรกนั้นผมได้เห็นเพื่อน พ่อของเพื่อนผมซึ่ง ตาย ไป ตกนรกผมว่าผมสงสารเลย ขึ้นไปขอ สตางค์หลวงปู่หลวงปู่ว่างั้นข้าเอาให้เจ้า100เจ้าไปค้นหา เองนะ แล้วผมก็ตามลงมา แล้ว นักเรียนโรงอื่นก็พบเงินแบงค์ร้อยผมก็เลยเอาไปทำสังฆทานครับ
ดีมากดีมากเลย
แล้ว วันนั้น ผมกำลังเล่นกับเพื่อนๆอยู่ที่โรงเรียน เงินที่ไหนก็ไม่ทราบครับมันมา อยู่ในกระเป๋ากางเกงผม110 บาทแล้วมันตกลงมา เด็กคนหนึ่งเพื่อนผมเห็นเลยหยิบมาให้ดูว่า นี่ของใครอ่ะมาเอาเสียถ้าไม่ใช่ของใครก็คงเป็นของครู แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ดารุณี ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้จิตถามก่อน เพราะครูยังไม่มาสักคนมันจะหล่นได้ไงแล้ว ตอนกลางคืนเขาได้ไหว้พระ แล้วตอนเช้ามารู้สึกว่ามีอะไรอยู่บนอกเลยลุกขึ้นดู เห็นคัมภีร์เล่มนี้อยู่บนอก
อ๋อ
แล้วไพลินก็ถามใช้จิตถามว่านี่เป็นหนังสือของใคร หลวงปู่ปันท่านได้บอกว่า เจ้าแม่กวนอิมท่านได้ฝากมาให้เจ้า เจ้าจงเก็บรักษาไว้พอตอนกลางวันเจ้าก็จะได้ให้กับใครผู้ใดผู้หนึ่งพอถึงตอนกลางวัน หลวงปู่ก็มาบอกว่าเอาให้คุณครูนฤมลครับ
อ๋อ มีตำราดูเลขหวยไหม
ไม่มี
ฮ่าขอท่านใหม่บอกขอใหม่นะ
เป็นตำราจีนครับ
ทำจีน
ตำรายักษ์รักษาโรคครับ
อ๋อคือตำราทำก๋วยเตี๋ยว เออดีมากดีมาก อ่านออกมั้ยล่ะ
ออกไหม
ใครอ่านออกลูก
อ่านออกไหมลูกไม่ออก
ไม่ออกครับ
ไม่ออก ตำราก็บูดแต่อย่างนั้น ใช่ใช่ใช่ ให้หลายๆคนมีอะไรบ้างลูกเอ้ย
ลองจบนะคะตอนนี้
ให้หนู
มาสองคนที่มุดดินได้แล้วก็ เหาะได้เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเหาะไปวันแรกนี่ท้องฟ้านี่แลบแปลบปราบเลยค่ะ
อ๋อ
เอาไหม ใครที่เหาะแล้วฟ้าแลบมาลูกมาเล่าป๋องมาเล่าใช่ไหมลูก เอาป๋องมาเล่าให้หลวงปู่ฟังอีกคนหนึ่งอันนี้โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะ เอามาเล่าลูกไม่เป็นไรแหมต้องกล้าสิลูกอ่ะ ฮะ ใครเหาะ เล่าตั้งแต่เริ่มเรียนมาเป็นยังไงเหาะไปไหนมั่งเล่าให้หลวงปู่ฟัง
เออ
กลับนมัสการ
กราบนมัสการหลวงปู่ ที่เคารพ
ผมเป็นนัก
ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านบัวเปา
ชั้นไหน
ชั้นประถมศึกษาปีที่5
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเด็กชายเลอศักดิ์ โยคำจู
เรียนวิชาอะไรกับหลวงปู่ปาน
วิชาหอครับ
วิชาเหาะแล้วเหาะเป็นยังไงบ้าง วันแรกเหาะไปไหนอ่ะเล่า
ตอนแรกเหาะไปป่าหิมพานต์ครับ
แล้วเป็นยังไงฟ้าแลบ
ครับ
เจออะไรก็บอกเล่าให้ครูฟังอ่ะ เจออะไรฟ้าเหาะไปตรงถึงตรงไหนแล้วฟ้าถึงแลบแปลบปราบ
กำลังเหาะลงมาครับ
อ๋อกำลังเหาะ
โยมเอ้ยปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะ รวย